มาร่วมรับฟังการทำงาน และเครื่องมือที่ใช้เวลาน้อยลงได้แล้ววันนี้ ด้วยเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์การทำงานของ FA ให้ง่ายขึ้นแต่ยังคงประสิทธิภาพ ในงาน FA Summit สองพันยี่สิบ วันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้ เวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป ณ โซโซฟิเทลแบงคอก ลงทะเบียนและอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ finno dot me slash fa สองพันยี่สิบ หรือกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ Financial Advisor Podcast นะครับ ซึ่งวันนี้ครับเพชรอยู่กับทางดรเมย์นะครับ ซี อี โอ ของทาง บี ฟิน ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับเมธ
อ่า วันนี้เรามาที่ อี พี ที่ หก แล้วนะฮะ
ครับ
น่าจะมาเกินครึ่งทางแล้ว น่าจะผ่าน
<laughs>
journey การเดินทางพอสมควรในการที่จะเป็น
ครับ
FA ที่ดีและที่รู้สึกว่าเราต้องพัฒนาตัวเองยังไปทิศทางไหนบ้างนะครับซึ่งวันนี้เราก็เลยอยากจะมาคุยขยับขึ้นไปอีกนิดหนึ่งว่าเทคนิคในการบริหารความมั่งคั่งของลูกค้าที่เป็นรายบุคคลเนี่ย
ฮะ ครับ อืม
มันต้องมีเทคนิคอะไรบ้าง ซึ่งมันก็น่าจะสอดคล้องกับตัวโมดูลอันหนึ่งที่ทางดรเมย์ได้คิดค้นและก็ออกแบบขึ้นมา
ครับ
ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ครับก็เป็นโมดูลสามครับหลังจากที่เราเรียนโมดูลหนึ่งกับสองไปแล้วนะครับโมดูลสามก็จะเป็นโมดูลที่เน้นเรื่องการออกแบบ
อืม ครับ อืม
กระบวนการดูแลลูกค้าเฉพาะของแต่ละ FA แต่ละท่าน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเริ่มจากการที่ว่าเดิมทีเราทำอะไรอยู่
อืม
นะครับเราต้องรู้จักก่อนว่าไอ้พอร์ตเราให้บริการแบบไหนอยู่
ครับ
ซึ่ง FA ในปัจจุบันมีหลากหลายนะครับอาจจะเป็น
อืม
FA ที่มาจากสาย อาร์ เอ็ม มาก่อน
ครับ
นะครับบางท่านเป็น FA ที่เกษียณแล้วแต่มีฐานลูกค้าอยู่ยังอยากดูแลลูกค้าต่อเนื่องนะครับหรือบางท่านเป็นบริษัทนะครับบริษัทบริษัทที่ปรึกษานะครับก็อาจต้องการออกแบบรูปแบบการดูแลเฉพาะด้านนะครับหรือแบบกลุ่มสุดท้ายจะเป็นคนที่มาจากฝั่งประกันชีวิตขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นการที่เราที่เริ่มกลับมาโฟกัสตัวเราเองว่าเราจะทำอย่างไรในการ
อืม ครับ อืม อืม
service ลูกค้า
ครับ
ได้ก็ต้องมานั่งทบทวนแล้วครับกระบวนการแบบไหนที่เหมาะกับเรา
อืม อืม
แล้วในตลาดวันนี้ในอุตสาหกรรมที่เป็น Wealth Management เนี่ยเราก็ต้องรู้จักด้วยนะครับว่าที่อื่นก็ทำอะไร
ครับ อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักสูตรโมดูลสามเนี่ยคือเน้นให้เข้าใจว่าข้างนอกเขาทำอะไร
ครับ
เราทำอะไรอยู่
อืม
แล้วเราจะออกแบบอย่างไรเพื่อให้เราดูแลลูกค้าของเราได้ดีที่สุด
อืม
มันก็เป็นกระบวนการที่เราสร้างกับลูกค้าครับ
ครับ
มันก็จะเป็น flow แบบหนึ่งซึ่ง
อืม
flow แบบนี้ก็จะแบบจะมีการพบปะพูดคุยกันเป็นครั้งครั้งนะครับปีหนึ่งเจอกี่ครั้งในแต่ละครั้งทำอะไร
ครับ อืม อืม
นะครับเพื่อเราสามารถที่จะอธิบายลูกค้าได้เนาะว่าผมมีกระบวนการ
ครับ
ผมมี license ผมมีแพลตฟอร์มผมมี process ที่ชัดเจนในการดูแลคุณ
อืม อืม ครับ
ครับ
นี่ก็คือการออกแบบในการเหมือนให้บริการ
ใช่ครับ
ของทาง FA ให้ให้มันมีถูกตอบโจทย์กับลูกค้ารายบุคคลมากขึ้น
ใช่ครับใช่ครับ
อืม ซึ่งถ้าเราจะแบ่งที่เราเคยเกริ่นกันว่าเราสามารถแบ่งลูกค้าได้หลายหลากหลายประเภทไม่ว่าจะเป็น
อืม
stage ของเขาหรือแม้แต่ถ้าเป็นของเรื่องของถ้าเป็น
ครับ
service อย่างภายในหลังบ้านเราก็จะเป็นแบ่งเรื่องของระดับ
ครับ
เม็ดเงินลงทุนด้วย
เม็ดเงินลงทุนอันนั้นเป็นเม็ดเงินลงทุน
อ่า ครับ
ครับซึ่งเม็ดเม็ดเงินลงทุนเนี่ยอาจจะต่างกับการให้บริการของเรา
อืม
บางที flow การทำงานของเรากับลูกค้าใน หนึ่ง ปีเนี่ยอาจจะเป็น flow ที่บอกว่าเรา
ครับ
plan ว่าต้องมีการทบวางแผนเนาะเก็บข้อมูลวางแผน
อืม
วางแผนไปแล้วเป็นอย่างไร
ครับ
execute แผนไปแล้วพอ execute แผนไปแล้วเรียบร้อยเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของกระบวนการ
อืม
service level ในการลงทุน
ครับ
นะครับพอ service level เสร็จปุ๊บก็จะเป็นเรื่องของ rebalance port เป็นรอบๆไป
อืม
นะครับดังนั้นพอจบตรงนี้เสร็จระหว่างทางจะมีทบทวนเรื่องอื่นไหม
ครับ
การทบทวนเป้าหมายที่ทำไปแล้วนะครับกับเป้าหมายใหม่ที่เพิ่มขึ้นมา
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นการเซตกระบวนการตรงนี้เพื่อให้ดูแล้ว smooth ที่สุดสำหรับเรา
อืม
แล้วยังสเกลได้
ครับ
กับลูกค้าแต่ละ asset size size ที่ไม่เท่ากันเนี่ยทำแบบไหน
อืม
อันนี้ก็เป็นแชร์มุมมองที่แนะนำให้กับแต่ละคนครับ
ครับ ซึ่งไอ้ process โดยหลักๆแล้วเนี่ย ถ้าให้เมย์ช่วยจำแนกออกมาเป็นขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม สี่ห้าพอพอได้ไหมฮะ
ได้ครับ จริงๆจริงๆถ้า process หลักๆ ก็จะมี สี่ ขั้นหลักๆนะครับ
อืม
ถ้าเป็นหัวใจหลักๆ คืออย่างแรก เช่น เตรียม proposal ก่อนเนาะครั้งแรกนะครับ
อืม
เตรียมเตรียมนำเสนอ portfolio proposal ก่อนจะเสนอแบบไหน
ครับ
ซึ่งก่อนไปเจอก่อนจะเสนอตรงนี้ก็มีมีปลีกย่อย
อืม
อันที่ สอง คือเสนอไปแล้วเสร็จลูกค้าโอเคแล้วเรียบร้อยก็เป็น execution time frame
อืม
ช่วงระยะเวลาการลงทุนนะครับ ซึ่งอาจจะใช้เวลาประมาณสัก หนึ่งถึงสาม เดือน
ครับ
นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ลูกค้ามีพอร์ตเดิมไหมกับ
อืม
ลูกค้ามา fresh เป็นพร้อมเงินสดเลยเป็น cash พร้อมลงทุนเลย
อืม
ลูกค้าต้องบอกช่วยดูจังหวะด้วยนะของบางอย่างเนี่ยขาดทุนอยู่
ครับ
ขึ้นมาเดี๋ยวพี่จะขาย timing ประมาณเท่านั้นเท่านี้
อ่า
ราคาเท่านี้เราค่อยขายออกแล้วเอาเงินมาเริ่มลงทุนกับเรา
ครับ
นะครับหรือรวมไปถึงการที่ลูกค้าอาจจะโอนย้ายหน่วยลงทุนมานะครับเพราะฉะนั้นทุกนี้ก็จะเข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม ครับ
นะครับนั่นคือ step ที่สอง
อืม
นะครับ step ที่สามนะครับก็จะเป็นเรื่องของการที่ว่าพอลงทุนไปแล้วมีรีวิวไหมรีวิวเมื่อไหร่
อืม
ทบทวนพอร์ตอย่างไร ปีละครั้ง ปีละสองครั้ง
ครับ
หรือในกรณีที่เกิดสภาวะตลาดที่ผันผวนหน่อย
อืม
นะครับเราจะทำอย่างไร ส่วนสุดท้ายครับก็เป็นเรื่องภาพรวมการรีวิวของลูกค้าและว่าในภาพรวมเรารีวิวอะไรบ้างครับ
ครับ อืม ครับ
ก็จะมีอยู่ประมาณ สี่ เรื่องนะครับที่หลักๆ
อืม
แล้วในแต่ละเรื่องหลักก็จะมีปลีกย่อยครับว่ามี task อะไรบ้าง
อืม
มีสิ่งที่ต้องทำเพิ่มเติม
ครับ
ครับทั้งนี้รวมทั้งฝั่งการลงทุนฝั่งประกันชีวิตนะครับเรื่อง
อืม
Product ด้วยเข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ งั้นขอเจาะไปทีละ
ได้ครับเจาะทีละตัวก็ได้ได้ครับ
อันเลยได้ไหมครับ อ่าถ้าอันแรกเนี่ยคือ proposal
ใช่ทำ proposal ก่อนครับ
อ่า proposal เนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือต้องมาก่อนเลยหลังที่เราที่เราคุยถูกไหม
จริง ๆ แล้วเราเจอลูกค้าก่อนทำ proposal
อืม
proposal เป็น result ของการเจอลูกค้า สองถึงสาม meeting
อืม เหมือนมาสรุปรวมอะไรให้เขาแล้ว
ใช่เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น checkpoint เวลาเราเจอลูกค้าเนี่ยจริงๆเราจะไปเจอเขาพูดคุยกันครั้งที่ หนึ่ง เก็บข้อมูลมา
ครับ
ก็ต้องใช้ทักษะในการพูดคุย ซึ่งเราพูดกันมาในโมดูลที่สอง
อืม ครับ
นะครับแล้วทักษะเหล่านั้นมันก็จะเกี่ยวข้องกับประเมินความเสี่ยงเป้าหมายลูกค้าเป็นยังไง เพราะฉะนั้นใช้ทักษะทักษะ
อืม
skill ทั้งหมดเลย
ครับ
เพื่อนำมาซึ่งการที่จะเสนอ proposal หนึ่งชุด เพื่อให้ตรงตอบโจทย์และตรงกับความต้องการลูกค้า
อืม ครับ
ซึ่งในบางครั้งถ้าตรงนี้ทำไม่ดีมันไปสอง
อืม
สาม สี่ไม่ได้
อืมมันเหมือนเป็น foundation
ครับ
อืม
มันคือ key เลยในบางครั้งเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว FA หรือว่าที่ปรึกษาทางการเงินหลาย ๆ ท่านเนี่ยจะพบว่าเสนอไปแล้วทำไมไม่ตรงใจลูกค้า
อืม
เสนอไปแล้วทำไมเขาไม่ทำ
อืม
หรือเขารับไปแล้วเขาไม่เชื่อเลย
ครับ
แสดงว่าขั้นตอนที่ หนึ่ง เราทำไม่ดี เรายังไม่เข้าใจลูกค้า
อืม
ความต้องการยังไม่ match กัน เรายัง tuning ไม่ตรงว่าลูกค้าอยู่ตรงไหน เพราะฉะนั้นที่เราคุยกันมา
ครับ
สามสี่ episode สามถึงสี่ episode ก่อนหน้านี้เป็นเรื่องนั้นทั้งหมด
อืม
คือถ้าเราทำตรงนั้นไม่ได้ปุ๊บ proposal มันเกิดมาแต่ไม่ impact
ครับ
ครับ เพราะถ้าสมมติผ่านขั้นที่ หนึ่ง ได้
อืม
ลูกค้าโอเค proposal ตัวนี้ อ้าว งั้นผมเชื่อแล้ว เดี๋ยวผมเริ่มลงทุนแล้ว โอเค ก็มาว่าเรื่อง
อืม
execution
ครับ
ครับ
แล้วความสำคัญของตัว proposal เนี่ยมันมีความสำคัญยังไงบ้างครับนอกเหนือจากนั้น
proposal ก็จะมี stage ลูกค้าครับ อยู่ที่ความลึก อยู่ที่ความลึกของลูกค้าแต่ละรายนะครับบางครั้งเนี่ยลูกค้าอาจจะมองแค่ผมต้องการ
อืม
investment มีเป้าหมายเท่านี้ เขาอาจจะโอเคเข้าไปในแอปพลิเคชันปุ๊บกรอกข้อมูลเสร็จลงทุนเลยก็ได้
อืม
เพราะว่าเขามีเงินตั้งต้นไม่ได้เยอะ
อืม อ๋อ
นะครับแต่ถ้าบางครั้งเงินตั้งต้นเขามีเยอะ เขาอาจจะต้องการเข้าใจมากขึ้นว่าตกลงทำอะไรลงทุนอะไร
อืม อืม
ลงทุนแล้วได้อะไร แล้วย้อนหลังเป็นยังไงก็ต้องทำเตรียมเพิ่ม
อืม
แล้วถ้ามองไปข้างหน้าแล้วแผนตรงนี้มันซาวหรือเปล่า มันโอเคไหมทำ
ครับ
projection ให้ดูหน่อย
อืม
อ่าแล้วหลังเกษียณผมเป็นยังไง
ครับ
ครับ เงินผมมีอื่นๆเข้ามาเพิ่มนะ ก็อาจจะกลายเป็น proposal แทนจะเป็นหนึ่งแผ่นมันกลายเป็นชุด proposal
ซึ่งอันเนี้ยมันจริงๆแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับทางตัวลูกค้าด้วยไหมครับเพราะจริงๆแล้วว่า
ใช่ครับใช่ครับ
FA อย่างเราเนี่ย ไม่ใช่ว่าทุกคนคือทำเต็ม steam หมดเลยหรือเปล่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ผมนึกบอกว่าเอ่อ
อืม
proposal จริงๆ มันก็คืออย่างอย่างที่คุยกันไปคือโมดูลหนึ่งโมดูลสองเนี่ยเป็นโมดูลที่ set up เพื่อ pitch ลูกค้าหนึ่งคน
ครับ
เป็นกระบวนการพูดคุย อาจจะใช้เวลาประมาณสัก
อืม
สิบห้า วัน
ครับ
ในการเจอเก็บข้อมูลเบื้องต้น
อืม
เพื่อให้เข้าใจมากที่สุดว่าจริง ๆ แล้วเขาถืออะไรอยู่
อืม
ลูกค้าต้องการอะไรทำตรงนี้ได้เสร็จถึงจะเสนอ
ครับ
proposal ได้ ผมไม่ได้รีบเสนอ
อืม
proposal นะครับ เพราะว่าเสนอเร็วไปบางทีไม่ได้ตอบโจทย์เขา
อืม อืม
หรือบางทีเขารู้อยู่แล้วเขาอยากลงตรงนี้แต่มันยังไม่พร้อมลงทุน หรือยังไม่ได้มีเหตุผลที่ที่ใหญ่เพียงพอให้เขาเริ่มลงทุนครับ
ครับ อืมนี่ก็คือผ่านไป part แรก
นั่นคือตัวแรกครับที่สำคัญมากๆ ก็จะมีหนีไม่พ้นมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับ asset allocation ที่เหมาะสมนะครับแล้วก็ประเมินความเสี่ยงลูกค้า
อา ครับ อืม ครับ
ครับ
อ่ะพอหลังจากได้รูปพอร์ตมาแล้ว proposal เรียบร้อย ลูกค้าก็เริ่มที่จะลงมือ
ครับอันนี้อันนี้ก็จะมาถึงกระบวนการแล้วครับว่าตั้งแต่เปิดบัญชี
ปฏิบัติ อืม อืม
กระบวนการของ FA นะ ตั้งแต่ day one ที่ลูกค้าเริ่ม sign in กับเรา
ครับ
ใช้แพลตฟอร์มอะไร เปิดบัญชีอย่างไร
อืม
การใช้งานบนแอปพลิเคชันมีอะไรบ้าง workflow พวกนี้เราก็ต้องอธิบายลูกค้า
ครับ
เพราะฉะนั้น FA ก็ต้องมีชุดเครื่องมือ ชุดในเรื่องของการแนะนำลูกค้าว่าการใช้เครื่องมือเป็นอย่างไรนะครับที่มาที่ไปเครื่องมือทำอะไรได้บ้าง
อืม
เพื่อให้ลูกค้าเข้าใจ
ครับ
นะครับ ถึงเวลาลงทุนไปแล้ว ลูกค้าสามารถเข้ามาดูได้เองได้ด้วย
อืม
ขณะเดียวกันสร้างความน่าเชื่อถือให้กับ FA
ครับ
ครับ
และตรง part execution เนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะมีปัญหาอะไรไหมครับสมมุติว่า Proposal ลูกค้าก็ดูจะเห็นด้วยกับเราทำด้วยกับเราแต่พอไปถึงให้เขา
ครับ
execute จริงเนี่ย เฮ้ยไม่ทำตามเลย
มีเป็นไปได้ครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราดีไซน์รายละเอียดของ proposal นะครับ ก็จะมีมีรายละเอียดเพิ่มเติมว่า
อืม
execution plan
ครับ
ของพอร์ตการลงทุนมีอะไรบ้าง มี list action plan ให้
อืม อืม
แนะนำตัวนี้เพราะเหตุใด ทำไมถึงแนะนำตัวนี้
ครับ
ทำไมถึงคิดว่าที่มีอยู่แล้วต้องขายออกนะครับทำไมถึงคิดหมดแล้วถ้าถือต่ออาจจะไม่เหมาะสมเมื่อเทียบกับภาวะตลาด
อืม
ก็มีข้อมูล market เข้ามาช่วย
ครับ
นะครับ แล้วพอ execution งาน execute ก็ไม่ใช่
อืม
one time execution
อืม
ก็จะแบ่งเป็น สองถึงสาม ครั้ง
ครับ
ดูตามจังหวะตลาด
อืม
เพราะฉะนั้นช่วง execution อาจจะใช้เวลาประมาณสัก หนึ่งถึงสาม เดือน กว่าจะ execute ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม ที่ที่ครบตามร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ ให้ครบตามนั้น
แต่ถึงถึงแม้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าเราให้เวลาไประยะเวลาพอสมควรแล้วเนี่ย
ครับ
ไอ้ที่แนะนำไปร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาอาจจะทำแค่ครึ่งหนึ่งหรือหกสิบเปอร์เซ็นต์
ก็เป็นไปได้ครับ ก็บอกลูกค้าครับ ก็เป็นไปได้
อืม
เราก็มีหน้าที่เก็บข้อมูลไว้ว่าลูกค้าเพิ่งเริ่มเท่านี้เอง
อืม
กระบวนการดูแลลูกค้าไม่ใช่ว่าเราคุยลูกค้าเขามีเงิน สิบ ล้านวันนี้เขาจะลงกับเราทั้งหมด
ครับ
เขาจะเริ่มลงทุนกับเราแค่เพียง สอง ล้านบาท
อืม
อีกแปด ล้านบาทจะทิ้งไว้ที่อื่น เพราะอย่างที่ผมเรียนไปคือการเป็น FA วันนี้เนี่ยโมดูลสามจะสอนให้จะ train ให้ FA เขาเข้าใจว่าตลาดอุตสาหกรรม Wealth Management ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร
ครับ
เราก็ต้องเข้าใจก่อนเข้าใจปุ๊บเราก็จะรู้ว่าจุดยืนของเราที่ทำอยู่
อืม
กับจุดยืนที่ที่อื่น
ครับ
service อยู่เขา handle แบบไหน
อืม
เราจะได้ดีไซน์ของเราเพื่อตอบโจทย์
ครับ
ถ้าเราทำได้ดีกว่าดูแลได้ดีกว่า โดยกระบวนการที่เราออกแบบ เงินที่ลูกค้าอยู่ที่อื่นก็อาจจะทยอยมาเติมที่เรามากขึ้น
อืม
ธุรกิจ FA เป็นธุรกิจที่ดูแลลูกค้า
ครับ
เพราะฉะนั้นลูกค้าเป็นมี choice ที่เลือกครับว่าเขาจะวางเงินที่ไหน
อืม
เราดูแลอย่างไรเพื่อให้เขาเงินมาเติมมากกว่า
ครับ
ครับ
แล้วมันมีแบบอันนี้อยากถามเทคนิคจากประสบการณ์ด้วยไหมว่าถ้าเขาไม่ทำหรือทำตามเนี่ยมันเราจะรู้สึกว่า นับจำนวนครั้งไหมว่าเราจะ push มากน้อยขนาดไหนนะ
อ่าโอเคครับเป็นคำถามที่ดีครับ จริงๆมันคือ มันก็จะกลับมาเหมือนเดิมครับว่าการให้บริการเราเป็นแบบไหน สมมุติว่าเอ่อ process ถูกออกแบบมาว่า โอเคงั้นเดี๋ยวผมส่งข้อมูลให้ทุกสัปดาห์นะครับเป็นกองทุนเนี่ยผมมี
อืม
review paper ส่งให้เป็น market outlook ให้ทุกๆสัปดาห์ผมส่งพี่ทุกวันจันทร์นะ พี่ลองอ่านดูก่อน
ครับ อืม
นะครับ ผมอาจจะใช้แพลตฟอร์มในการส่งข้อมูลให้ลูกค้าสม่ำเสมอทุกๆวันศุกร์
ครับ
มีสรุปข่าวทุกวันศุกร์นะ มีไลฟ์ของทาง FINNOMENA ทุกวันพฤหัสทุกเช้าวันศุกร์ผมส่ง
อืม อืม
paper ให้ลูกค้าอ่านเพิ่มเติม ก็เป็นการสร้าง
ครับ
journey เรากับลูกค้าในการสร้างความสัมพันธ์ก่อน
อืม อืมอืม
นะครับ ลูกค้ามั่นใจแล้วเขาอาจจะมาลงกับเรา ครับ
ครับ
ก็คือเป็นการที่เรามี process แบบนี้เรา execute แบบนี้
อืม
ลูกค้าพร้อมเขาก็มาลง ครับ
อืมก็คือ concentrate ในฝั่งของ service เราเป็นหลักถูกไหม
ใช่ครับ เราจะให้บริการในแบบไหนที่เรา handle ได้
อืม
แล้วเราสามารถ scale ได้ด้วย
อืม
สมมุติว่าผมทำคอนเทนต์อย่างหนึ่งขึ้นมา
ครับ
ทุกๆวันศุกร์ผมส่งให้ลูกค้า ผมมีลูกค้าอยู่ร้อยคน
อืม
ผมก็ส่งให้ทุกคน
ครับ
แต่ในร้อยคนนั้นเพิ่งจะ
อืม
execute กับผมเพียงแค่ สามสิบ คน อีกเจ็ดสิบ
อืม
คนเรากำลังอยู่ in process
อืม
เพราะฉะนั้นทั้งหมดคือ journey ที่ต้องคิดให้ครบ
ครับ
เพราะว่าถึงวันหนึ่งเรามีลูกค้าร้อยคน
อืม
พอร์ตเฉลี่ยเราอยู่ที่ สาม ล้านบาท ร้อยคนก็ สามร้อย ล้าน
อืม
จะ handle แบบไหน
ครับ
ไม่นับรวมประกันชีวิตที่เราเสิร์ฟลูกค้าอยู่แล้ว
อืม
ซึ่งถ้ารวมกันทั้งหมดรายได้ต่อปีก็ไม่น้อย
ครับ
แต่จะดีดูแลอย่างไรเพื่อให้ สามร้อย ล้านมันโตขึ้นไปเรื่อยๆครับ
อืม
มันก็ต้องมาดีไซน์ให้เหมาะสม
เออเพราะว่าสมมติ
ครับ
Financial Advisor มันก็เหมือนถ้าผมเปรียบนะมันก็เหมือนเป็นโค้ชเหมือนเทรนเนอร์นะ
ใช่ครับ
ที่เหมือนแต่ว่าในเทรนเนอร์เนี่ยมันจะมี scope ที่แบบบางบางคนเพื่อนผมอันนี้ผมอาจจะนอกเรื่องนิดนึง
ได้เลยครับ
เพื่อนผมเนี่ยคือถ้าไม่ออกกำลังกายเนี่ยเทรนเนอร์โทรถึงบ้านเลยนะ
ใช่ครับ
ถ้าออกมาแต่ไอ้ไอ้ความ Financial Advisor เนี่ยถ้าลูกค้าไม่ลงเนี่ยเราจะโทรก็
เราก็ต้องบอกพี่ครับเอ่อเอ่อที่เราคุยกันวันนี้ที่พี่ตัดสินใจไม่ลงทุน
อืม
ก็ต้องมี
อืม
take note ถูกไหมครับ
ค่ะ
สมมติว่าเรา advice ไปแล้วแบบนี้พี่ครับสามเดือนที่ผ่านมาพี่ไม่ลงนะครับ แต่ว่าวันนี้แต่ละตัวที่เราแนะนำมามันขึ้นไปแล้วมันลงมาแล้ว
อืม อืม
คิดว่าพี่พร้อมลงทุนไหม ถ้ายังไงถ้าพี่พร้อมบอกผมแล้วกัน แต่เดี๋ยวผมมีข้อมูล
อืม
supply ข้อมูลต่อ
ครับ
คือคือเราเหมือนกับว่าเราทำ professional way ก็คือเราเรา present ในสิ่งที่เราคิดว่าเหมาะสมกับเขา
อย่าไปท้อใช่ไหม
คือมันเป็นธรรมดาครับ ผมว่าเป็นธรรมดาเนาะเราทำไปแล้ววันนี้เขาไม่เห็น
อืม
value แต่วันหนึ่งที่เขากลับคืนมา
อืม
เราก็เห็น value ก็โอเค เราอย่าไปมองตัวเองว่าเอ้ยเราทำไปแล้วเขาไม่ไม่
อืม
buy ไม่ซื้อ
เออเรา
ก็วันนี้อาจจะไม่ไม่เหมาะสมกับเขา แต่ว่าเราก็
อืม
professional way ก็ทำไป
อืม
ผมทำแผนเยอะนะครับทำมาเยอะทำเยอะมาก
อืม
ซึ่งก็บางคนเชื่อบางคนไม่เชื่อ
อืม
แต่บางครั้งบางคนก็ยังโทรหาผมอยู่นะ
อืม
เออโทรปรึกษาอะไรเงี้ยก็ก็ยังมีตลอดอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เราก็เราก็ยืนจุดยืนของเราว่าเราทำแบบนี้แหละ
อืม อืม
นะครับ แล้วเราก็ให้ advice เป็นกลาง แล้วก็จุดยืนลูกค้าเป็นแบบนี้ครับ
อืม
ถ้าพี่ไม่ทำผมว่านี้พี่อาจจะมีปัญหานะครับ ผมว่าพี่ควรทำนะ
อืม
แต่แล้วแต่พี่ครับ ผมแค่เตือนได้เฉยๆ เพราะว่าเป็นดุลพินิจของพี่เอง
อืม
ก็ต้องบอกเขา
อืม
ครับ ก็ต้องฝึกแบบนั้น
โอเคครับก็น่าจะเป็นมุมมองอีก
ครับ
part หนึ่งนะว่า FA จริงๆแล้วถ้าต่อให้เรามี
<laughs>
service มี process ที่ดีแล้วเนี่ยสิ่งที่เราสำคัญก็คือโฟกัสที่ตัวเราก่อน
ครับ
ว่าเราให้ service ลูกค้าได้เต็มศักยภาพของเราหรือเปล่าแต่ว่าไอ้เรื่องที่ลูกค้าจะเชื่อไม่เชื่ออะไรเงี้ยมันอาจจะต้องใช้ระยะเวลาหนึ่งแหละ
ใช่ ใช้ระยะเวลาครับ เพราะว่าทุกคนมีมีมี pain point ไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะเข้ามาหาเราต้องการคนดูแล
อืม
เพราะว่าที่ผ่านมาไม่มีคนดูแลก็แบบหนึ่ง
ครับ
อีกแบบหนึ่งเข้ามาหาเราแล้วก็อาจจะลงทุนเป็นอยู่แล้วนะทำหลายที่ละอ่าเจอแพลตฟอร์มแล้ว
อืม
แต่วันนี้มีแพลตฟอร์มแล้วแต่เริ่มไม่มีเวลาดูของตัวเองก็อยากได้คนเสริม
อืม
ครับก็เป็นไปได้
โอเค
หรือคนกลุ่มสุดท้ายก็อาจจะเป็นกลุ่มที่ FA รู้จักดีอยู่ดูแลมาเป็น
ครับ
สิบ ปีแล้ว
อืม
แล้วก็ลูกค้าเหล่านี้ไปลงทุนที่อื่น แต่วันนี้ FA เราพร้อมแล้ว
ครับ อืม
ที่จะแนะนำการลงทุนนอกเหนือจากประกันชีวิต
อืม
ก็เปิดประตูบอกพี่เขาบอกว่าพี่ครับผมมี process แบบนี้ในการดูแล ผมมีแพลตฟอร์มแบบนี้ product แบบนี้นะ พี่เริ่มมาลงทุนกับผมไหม
อืม
ผมดูแลพี่มาตลอด สิบ ปีแล้วหลังจากนี้เราเติม investment เพิ่ม
ครับ
ลองมาเริ่มดูก่อนไหม มันก็เป็นอีกท่าหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นในวันนี้
อืม
ครับ
ได้ครับโอเคเราผ่านไปแล้วกับสอง process ก็คือตัว
สองส่วน ครับผม
proposal แล้วตัว execution time frame ไปที่ step ที่สาม
ครับ อ่า step ที่สามจะเป็นเรื่องของ portfolio แล้วก็ review นะครับแล้วก็ monitor สำหรับอันนี้เป็นส่วนสำคัญซึ่งเป็นการสร้าง discipline
ครับ
discipline ให้กับไม่ใช่ลูกค้านะ ให้กับตัว FA เอง
เอาตัวเราด้วย
ตัว FA เลยครับว่าตกลง
อ่าฮะ
discipline FA เป็นแบบไหน อย่างเช่นโอเคครับ
อืม
ถึงเวลาเราจะต้องมีสรุปลูกค้าเป็นรายเดือน
อืม
อ่าเราจะมี monthly ให้ลูกค้าเป็นรายเดือนสรุปไหม นะครับ Market Outlook เราใช้เราใช้ paper ที่ไหน
ครับ
สม่ำเสมอไหมมีใคร supply ตรงนี้ให้ไหม
อืม
Market Overview ทุก ๆ เดือนเป็นแบบนี้ครับ เราก็ใช้ตัวนี้ไป
อืม
ไตรมาสมีแบบนี้ ปีแบบนี้ เพื่อสื่อสารกับลูกค้า
อืม
ถึงแม้ไม่เจอตัวลูกค้าอ่านเองทำเองก็ได้แต่ถ้าสมมติได้เจอตัวเราก็อัปเดตเหมือนเดิม
ครับ
ก็ต้องมีตรงนี้เสริม
อืม
อันที่ สอง คือการรีวิวลูกค้าเนาะว่าจะกำหนด Service Level อย่างไรในการเจอ จะเป็นทุกเดือนลูกค้ารายใหญ่หน่อย
อืม
ไตรมาสละครั้งนะครับปีละสองครั้งหรือปีละหนึ่งครั้งก็ต้องมีการบอกลูกค้า
ครับ
เพราะว่าเราก็อาจจะทำได้ดีกว่านั้น ถ้าเรามีเวลาแต่ทางขั้นต่ำก็ต้องดีไซน์
อืม อืม
นะครับ อันสุดท้ายคือการ rebalance port ครับ ก็ต้องมีทำบ้างในบางครั้ง
อืม อืมอืม
เพราะว่าตลาดเปลี่ยนตรงนั้นขึ้นตรงนี้ลงไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ลูกค้าก็ต้องปรับตาม
อืม
ครับ
และการเป็น FA ที่ดีเนี่ยครับเราควรจะเหมือนให้ความสำคัญในการที่รีวิวพอร์ตลูกค้าหรือว่าไปพบปะลูกค้าเนี่ยจริงๆแล้วมันตรงไปตรงมาขนาดที่ว่าเฮ้ยถ้าเราทำเยอะไปพบบ่อยมันจะดีไหมหรือว่าจริงๆแล้วมันต้องดูความเหมาะสมอะไรบ้างครับ
จริงๆ มันจบตั้งแต่วันแรกที่คุย ถ้าเราคุยดีไซน์ลูกค้าแล้วไซส์ประมาณนี้
อืม
goal เขาประมาณนี้
อืม
นะครับเขาเขาไม่ได้ need attention เราเยอะ
ไม่ต้องมาหาพี่ทุกเดือนหรอก
ไม่ต้องมามาเพื่อทำอะไรก็ตกลงไปแล้วลงทุนไปแล้วที่เหลือ ดี ซี เอ นะ
<laughs> อืม
โอเคงั้นครึ่งปีผมโทรมาหาพี่นะครับเดี๋ยวทุกอย่าง
อืม
on plan อยู่ ใช้โทรคุยก็ได้
ครับ อืม
แต่ถ้าลูกค้าบางคนมีพอร์ตอยู่ที่อื่นด้วย แล้ว in process อยากให้เราช่วย
อืม ครับ
นะครับเราก็ทำ investment ปัจจุบันไปก่อน แล้วถึงเวลาเขาก็มีตัวอื่นเข้ามาครับ
อืม อืม
มันก็เป็นแบบนั้น
ส่วนใหญ่จะเป็นการที่ตกลงกันตั้งแต่ proposal แล้วถูกไหมครับ
ใช่ครับ ใน proposal จริงๆ ก็คือเป็นเอกสารชุดหนึ่งซึ่งเราพูดคุยกัน เราบอกเราทำแบบนี้ พี่คิดว่าเออพี่เป็นแบบไหน
อืม
เราจะกางชัดขึ้นไปอีกก็ได้ครับว่า
ครับ
ไซส์ของเงินที่ลงทุนกับเราเราให้แบบไหน
อืม
ก็เหมือน เอส แอล เอ ที่เมื่อกี้คุณเพชรพูดก่อนหน้านี้
ครับ
ถ้ามีตัวนั้นเสริมมันก็จะบอกว่าเออพี่ผมเป็นแบบนี้นะ
อืม
อย่างเงี้ยนะถ้าพี่มีเงินมาเติมผมจะรีวิวมากขึ้น
อืม
คือจริงๆมันก็ความลึกบน investment ที่เพิ่มขึ้น
ครับ
มันก็จะมีความลึกบนไซส์ของ investment ที่เพิ่มขึ้น
อืม
อันที่สองคือความลึกของ goal คือ multi goals ไหมเป้าหมายหลากหลายหรือเปล่าครับ
ครับ อืม
ซึ่งมันจะเกี่ยวเนื่องกับการที่ว่าการทบทวน stat ของลูกค้า
ครับ
อย่างช่วงนี้คนจะทบทวนแผนเยอะนิดนึง
อืม
ครับ
งั้นถาม insight อย่างหนึ่งที่เพชรเคยได้ยินมามันอาจจะถูกหรือผิดไม่รู้
ครับ
แว่วๆว่าถ้าสมมุติเนี่ยถ้าเป็นลูกค้าที่อาจจะมีความขี้กลัวหรือกังวลเรื่องการลงทุนเนี่ยเราอาจจะรีวิวของเขาเนี่ยเป็นรายเดือนก็จริงแต่ว่าเราส่งเขาเป็นเหมือนครึ่งปีทีหนึ่ง
อ๋อเออ
อันอันเนี้ยอันนี้มันเป็นเทคนิคเทคนิคอย่างหนึ่งไหมฮะอันนี้เราต้องถามจากประสบการณ์
จริงๆจริงๆวันนี้เนี่ยผมบอกว่ารีวิวพอร์ตเนี่ยพอร์ตลูกค้าลูกค้าเห็นทุกวัน
<laughs> ลูกค้าเปิดเองได้อยู่แล้วแหละจริงๆอืม
ถูก เพราะฉะนั้นแล้วจริงๆแล้วพอร์ตมันก็เป็นสิ่งที่คุณเห็น
อืม
แต่ว่าการอัปเดตของเราเนี่ยเพื่อพูดคุยบางทีบางครั้งก็ต้องบอกลูกค้าพี่ครับการลงทุนมันใช้เวลา
อืม
กองทุนรวมเนี่ยไม่ต้องดูทุกวัน มันมีขึ้นมีลงทุกวันแต่เราดูภาพ
<laughs>
Windows Time Frame ที่ สาม เดือน หก เดือน ปีหนึ่งสามปีเพราะฉะนั้นการที่เราเจอลูกค้าตั้งแต่ครั้งแรกกับช่วงที่เรา
ครับ อืม อืม
present execution plan นะครับเราก็ต้องให้เห็น
อืม
time frame ว่าพี่ครับที่เลือกตัวนี้เพราะอะไร
อืม
ทำไมถือยาวมันมีแกว่งระหว่างทางนะครับ แต่ว่า
อืม
ระยะระยะยาวมันขึ้นอยู่ มันดีกว่าอีกตัวอย่างไร
อืม
อย่างเงี้ยมันคือเป็นช่วงของการเรียนรู้ทั้งหมดครับ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราสื่อสารลูกค้าตั้งแต่ต้นได้ดี เขาพอเข้าใจ แล้วระหว่างทางก็ต้องทำต่อนะครับ
อืม
ส่งข้อมูลให้อะไรให้ครับ ก็จะช่วยให้ไปต่อได้ดีกว่า
อืม เข้าใจแล้วว่าทำไมดรเบนถึงบอกว่าไอ้ตัว process แรกเนี่ย proposal มันสำคัญมากที่สุด
เพราะมันคือ educate ลูกค้า มันคือมันคือ probing ลูกค้าส่วนหนึ่ง แล้วก็
อืม
รู้ว่าประสบการณ์ลูกค้าสูงแค่ไหน ไม่ใช่สูงหรอก
ครับ
เขามีประสบการณ์มากน้อยแค่ไหนในเรื่องใด
อืม
เราก็จะรู้ทันทีว่า gap เขาอยู่ตรงไหน เพราะฉะนั้นหน้าที่
อืม
FA คือเจอกันครั้งสองครั้งแรกครับ close gap ให้ได้บ้างระดับหนึ่ง
อืม
gap เรื่องความรู้เขา gap เรื่องเครื่องมือ แต่เขาถึงเครื่องมือได้ง่ายก็หรือต้องการความรู้เพิ่ม
ครับ
ต้องรู้ตรงนั้นให้ได้ ตัวตนลูกค้าเป็นอย่างไร
อืม
มันเลยเป็นคอร์สที่โมดูลสองเป็นคอร์สที่เน้นลูกค้าเป็นหลักครับ
อืม
โมดูลสองจริงๆ Asset Allocation ผมสอนนิดเดียวนะ ผมสอนไม่เยอะ
อืม
เพราะผมเชื่อว่าทุกคนมีมีข้อมูลแล้ว
ครับ
แต่การที่จะไปถึง Asset Allocation ได้เนี่ย ส่วนใหญ่จะมาถึงก็ให้ลงทุนเลย
อืม
ทำ questionnaire เสร็จปุ๊บทำเลย ซึ่งมันมันมันข้ามขั้น เค วาย ซี หมดเลย
อ๋อ
ซึ่งสิ่งที่เราทำในโมดูลสองคือ beyond เค วาย ซี คือ
ครับ
มากกว่า เค วาย ซี อ่ะคุณต้องรู้อะไรบ้าง ก่อนที่คุณจะเริ่มให้ลูกค้าลงทุน
อืม ครับ
ครับ
โอเคนี่คือผ่านไปสาม process
ครับ
process สุดท้าย
สุดท้ายก็คือรีวิวประจำปีครับ ต้องมี checkpoint รีวิวประจำปีจะจะปีละครั้งหรือสองครั้ง
อืม
แต่โดยส่วนใหญ่ผมครั้งเดียวก็พอเพราะมันคือ
ครับ
full แผน
อืมอืม
คือแผนว่าพี่ครับที่ผ่านมาเป็นยังไง โอเคไหม เราดียังไง แย่ยังไง
ครับ
นะครับ แล้วลงไปถึงว่าโอเค เป้าหมายที่มีอยู่ยังโอเคอยู่ใช่ไหม เป้าหมายเดิมนะครับ
อืม
status อะไรเปลี่ยนบ้างไหมนะครับถามจริงๆก็คือไม่ใช่
อืม
full financial planning นะ
อืม
ผมต้องบอกว่าที่คุยทั้งหมดผมไม่ได้ทำ full financial planning ให้
ครับ
อาจจะเป็นเป็นแผนในภาพใหญ่
อืม
เพื่อเราสื่อสารตรงกันนะครับแล้วก็ถ้าต้องการลึกไปถึง
อืม
full financial planning ก็ทำอีกแบบหนึ่งอันนั้นก็จะมีค่าใช้จ่ายอะไรก็ว่าไป
อืม ครับ
นะครับ แต่ทำอันนี้ก็คือดู goal ลูกค้าใกล้เคียง goal ไหม in line ไหมใช่ไหมครับ
อืม
ดูเรื่อง port performance ครับ ที่ผ่านมามันไม่ดียังไงแย่ยังไงก็ต้องบอกเขา
ดูทั้งฝั่งที่เป็น investment ของเราทั้งฝั่งที่ลูกค้าสมมติว่าลูกค้า ดี ซี เอ มาต่อเนื่องหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ด้วยเหมือนกัน
ใช่ๆก็ต้องดูทบทวนหมดนะครับ จริงๆเหมือนกับเหมือนกับเป็นกราฟเทียบกันนะครับ
อืม
ว่าแผนเราเป็นแบบนี้เนาะเหมือนจะไปเชียงใหม่อะนะครับ
<chuckles>
เป้าหมายจะไปเชียงใหม่เอ่อจะบินไปเชียงใหม่ถึงใน สิบสอง ชั่วโมงเออถึงใน สาม ชั่วโมงเนาะสองชั่วโมงถึงเชียงใหม่แล้ว
อืม
แต่วันนี้เราบินไม่ได้อะขับรถ เลี้ยวไปเลี้ยวมาอะไรเงี้ยขึ้นรถไฟไป
อืม
มันก็เลยทำให้derail ไปบ้างนะช้าไปบ้างนิดหน่อย
อืม
แต่ว่ามัน on plan ครับ อีกนิดนึงจะถึงแล้วก็ต้องมีภาพพวกนี้นะครับ
อืม
แล้วก็ไปดู gap นิดนึงว่าวันนี้ถ้าลูกค้าเป้าหมายเดิม
อืม
จะถึงเป้าหมายเดิมเนี่ย วันนี้ห่างจากเป้าหมายเท่าไหร่
อืม
สมมติว่า ยี่สิบ ปีเกษียณ วันนี้ลงทุนมาแล้ว สิบ ปี
ครับ
เป้าหมายตั้งไว้ สิบ ล้าน วันนี้ มา ห้า ล้านแล้วนะครับ ขาดอีก ห้าล้าน
อืม
gap ดีขึ้นนะครับ โอ้ดีกว่าที่คาดนะครับ เดิมทีเราประมาณการไว้ สาม ล้าน
อืม
ในช่วง ห้า ปีแล้ว วันนี้แตะ ห้า ล้านแล้วอ่ะก็ต้องบอกเขา gap เหลือเท่าไหร่
อืม
ซึ่ง gap จะต้องทำยังไงต่อเพื่อปิด gap ทำให้ดียิ่งขึ้นก็ว่ากันไป
ครับ
แล้วก็อาจจะมีการปรับพอร์ตบ้างครับ
อืมนี่ก็คือเหมือนสี่เทคนิคและสี่ process ขั้นตอนแล้วกันนะ
ใช่เป็น process เบื้องต้นที่ต้องต้องจับเป็นโครงขึ้นมาก่อน
อืม
ครับ เราจะได้ดูว่าวันนี้ FA มีมีทำอะไรไปแล้วบ้าง
ครับ
แล้ว standard ของ FA แต่ละคนเนี่ยละเอียดแค่ไหน
อืม
ซึ่งบางท่านเนี่ยทำประกันชีวิตมาก่อนก็จะมี standard ตัวเองอยู่
ครับ
นะครับ แต่ standard ส่วนส่วนใหญ่จะเป็น standard ของ product standard
อื
กระบวนการเรื่อง Product แต่วันนี้เรากำลังดีไซน์กระบวนการเพื่อ Service
อืม
จะต่างขึ้นไปอีกนิดนึงครับ
ครับ งั้นถามเสริมเป็นคำถามสุดท้ายแล้วกันนะครับว่าทุกคนพอหลังจากที่พอเรียนเรียนรู้ในตัวโมดูลนี้แหละโมดูลที่สามนะครับแล้วก็รู้ขั้นตอนในการบริการการ
ครับ อืม
service ลูกค้าเนี่ย ทุกคนก็มันจะเหมือนกันหรือเปล่าถ้าไงถ้าเขาอยากจะเหมือน add on service เขาให้มีความพิเศษและแตกต่างให้ประทับใจกับทางลูกค้ามีพี่มีทำคำแนะนำไง
ครับจริงๆจริงๆมีมีหลากหลายครับ อยู่ที่ว่าเขาจะนำเสนอลูกค้าแบบไหน
อืม อืม
แล้วบางครั้งเนี่ยก็สามารถที่จะแทรกเข้าไปได้อีกครับในการดูแล มี case study ไหมของลูกค้า
อืม
มีตัวอย่างลูกค้าเดิมๆ ลูกค้าเดิมเขาทำแบบไหนมา
อืม
มี case study บางส่วนใส่เข้ามาเพื่อเห็นเป็นตัวอย่าง
ครับ
แทรกในเรื่องของการลงทุนที่ผ่านมา พอร์ตแบบนี้หน้าตาเป็นยังไง ผล result อาจจะไม่ดีเหมือนที่คิด
อืม
แต่ว่า
ครับ
มันมันตอบโจทย์อะไรได้บ้าง
อืม
นะครับแผนลูกค้าที่รีวิวมาแล้ววันนี้ เช่นลูกค้าบางคนต้องการ early ครับทำอย่างไร
อืม อืม
นะครับ หรือแผนหลังเกษียณทำอย่างไร ก็จะมีตัวอย่างเพิ่มเติม
ครับ
แทรกเข้าไป อันนี้คือตัวตนของ FA แต่ละคน
อ๋อเขาจะมีสไตล์ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
อยากจะทำตรงไหน เพราะว่ามันจะย้อนกลับมาตอนที่เราเริ่มดูโมดูล โมดูลหนึ่ง โมดูลสอง ช่วงต้นๆ
ครับ
โมดูลหนึ่ง แล้วก็มาโมดูลสอง ก็คือว่าวันนี้ FA จะโฟกัสลูกค้ากลุ่มไหน
อืม
segment ไหนที่คุณคิดว่าคุณจะเลือกโฟกัส
ครับ
แต่ละ segment กระบวนท่าไม่เหมือนกัน
อืม
ถ้าเป็น segment ลักษณะที่เป็นเล็กหน่อย ก็แสดงว่าก็ต้องใช้ systematic เยอะหน่อย ใช้ระบบเข้ามาเสริมเยอะ ไม่เจอตัวใช้ออนไลน์ช่วย
ครับ อืม
หรือถ้าเป็นแบบเจอคนหน่อย segment phase ที่สองที่เราเคยคุยไปแล้ว
อืม
กลุ่มคนที่เป็นครอบครัวมี wealth ระดับหนึ่ง
ครับ
อันนี้ก็อาจจะต้องใช้ความลึกตัวเราเองด้วยในการลงทุน
อืม
ก็จะมีทั้งฝั่ง investment และฝั่งทั้ง protection กับ investment เข้ามาเสริม
ครับ
นะครับ แต่ถ้าไปถึงเฟสที่สามก็จะเป็นเฟสที่ต้องลงไปลึกมากกว่านั้นอีก
อืม
ในเรื่องของการจัดการทรัพย์สินของครอบครัว
อืม
Family มีไหมภาษีมรดกภาษีจัดการต่างๆ ต้องรู้อะไรอีก
ครับ
เพราะว่าถ้าเราเราจะไปคุยกับทุกๆคนในเรื่องนี้เนาะเราก็จะเริ่มโฟกัส
อืม
ครับ
โอเคฮะน่าจะได้เรียนรู้กันไปนะครับกับเทคนิคในการบริหารความมั่งคั่งส่วนบุคคล
ครับ
กับสี่ process ที่เราพูดไปเมื่อสักครู่นะครับย้ำอีกครั้งกันนะครับก็คือเรื่องของการทำ
ครับผม
proposal เป็น process แรก
อืม
เรื่องของการทำ execution time frame ให้ลูกค้าไปลงมือปฏิบัติจากตามแผนที่เราตั้งเอาไว้
ครับ ครับ
นะครับ process สาม เป็นเรื่องของการรีวิวแล้วก็คอยติดตามพอร์ตการลงทุนของลูกค้าแล้วแหละอันที่สี่สุดท้ายเลยก็คือเหมือนมาคุยกับลูกค้ากันว่าทั้งหมดสมมติผ่านไปปีแล้วเนี่ยเป็นยังไงรู้สึกยังไงบ้างหรือผล
ครับ ครับ
ตอบแทนที่ได้รับเป้าหมายเนี่ยมันถึงใกล้ขึ้นหรือยัง
ใกล้ขึ้นไหมครับ
อืม นะครับนี่ก็จะเป็นการออกแบบในการบริการของทาง FA
ครับ
นะครับน่าจะได้เห็นภาพกันไปแล้วนะฮะซึ่งเดี๋ยวตอนต่อไปเนี่ยเราจะมาพูดถึงทั้งหมดทั้งมวลว่าจริงๆแล้วพอเรามีเครื่องไม้เครื่องมือวิเคราะห์มาแล้วเนี่ยเราจะนำไอ้องค์ความรู้ของเราเนี่ยมาผสมผสาน
ครับ
ในการให้คำแนะนำของลูกค้าที่ดีเนี่ยต้องทำยังไงบ้างเพราะว่าบางเราคุยแยกๆไปแล้วเนี่ยมันก็มีหลาย
อืม
process นะหลายขั้นตอนนะครับแต่ว่าครั้งที่จะมารวมกันแล้วเนี่ยเอาจะเป็นกลยุทธ์กระบวนท่าเดียวนะให้มันจบทีเดียวเนี่ยมันจะทำยังไงนะครับเดี๋ยวเราคุยกันต่อในอี
เข้าใจ ครับ ครับ
พี หน้านะครับวันนี้ขอขอบคุณทางดรเมย์มากนะครับผมขอบพระคุณมากครับ
ครับ สวัสดีครับ
อ่านี่คือทั้งหมดนะครับกับ Financial Advisor Podcast ครับสำหรับวันนี้เพลและดรเมย์ลาก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ
สำหรับท่านที่สนใจนะครับ อยากร่วมเป็น Financial Advisor กับทาง FINNOMENA สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ finnomena dot com slash fa หรือกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ